สาธุชนทั้งหลายในขณะนี้ท่านกำลังรับชมพิธีกรรมการบวชเนกขัมที่วัดต้นสนจังหวัดอ่างทองจะเปิดโอกาสให้บรรดาท่านสาธุชนที่อยู่ทางบ้าน ได้อนุโมทนาสาธุการและได้บุญเหมือนกับท่านได้ไปบวชวันข้างหน้าบารมีแก่กล้า ก็จะมีโอกาสได้ไปบวชบวชเนกขัมจะทำให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองโรคภัยไข้เจ็บทุเลาเบาบาง จางหายเงินทองคล่องมือเทวดาคุ้มครองรักษา และตอบแทนคุณพ่อคุณแม่บิดามารดาผู้มีพระคุณ เป็นเครื่องมือขยับเขยื้อนขยับเขยื้อน ขับเคลื่อนให้มีแต่ความเจริญ บอกชื่อจ้ะ
นมัสการค่ะหลวงพ่อ โยมชื่อ สุพร วัชรพิมลมิตรค่ะ มาจากสองพี่น้องค่ะ มาบวชเสริมบารมีค่ะ มาเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อค่ะ
บวชกี่วันนะ
โอ้โยมบวชตลอดเลยค่ะ
ว่าดีสาธุสาธุขอเชิญท่าน
อยู่ตลอดเลยค่ะ สาธุค่ะ
ต่อไป
ชื่อประภาพร พุชชิวิวรณ์ มาจากสองพี่น้องค่ะ มาบวชเสริมบารมีห้าวันค่ะ
สุพรรณบุรีนะ ท่านต่อไปจ้ะ
ชื่อสิริพร มีขนุษจ้า มาจากวิเศษชัยชาญจ้ะ
ชื่ออะไรนะ
สิริพร มีขนุษ มาบวชเสริมบารมีจ้ะ
กี่วันนะ
สองวันค่ะ
เคยมาบวชไหม
ไม่เคย
แล้วก็ใครแนะนำมาใครพามาหรือมาเอง
มาเองค่ะ
มาเองบวชกี่วันนะ
สองวัน
สองวันท่านต่อไป
นมัสการค่ะหลวงพ่อศรีนวลแป้นทองมาจากอำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมืองนะ
จ้ะอยู่แถวปัทมโรจน์เนี่ยค่ะ
อ๋อ
จ้ะ
แล้วบวชเรื่องอะไร
เอาบวชเสริมบารมีสามวันจ้ะ
เอาท่านต่อไป บอกชื่อดังๆบอกชื่อชื่ออะไรหนูชื่ออะไร
อรจิรา ภาษาสิงห์ค่ะ
อยู่ที่ไหน
โพธิ์ทอง
อำเภอโพธิ์ทองแล้วบวชเรื่องอะไร
มาแก้บนสามวัน
บนเรื่องอะไรไว้ บนเรื่องอะไรบอกได้ไหม หรือหรือบอกไม่ได้ ต้องบอกนะแก้บน ไม่บอกก็ได้เอาท่านต่อไปจ้ะ
ชื่ออายนา เบญจวรรณค่ะ
อยู่ที่ไหนอำเภอโพธิ์ทอง
อยู่อำเภอโพธิ์ทองค่ะ
อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองแล้วบวชเรื่องอะไร
มาแก้บนให้พี่สาวรค่ะ
ให้พี่สาวเป็นอะไร
ตอนนั้นรถชน
อ๋อรถชน บนบวชกี่วันเนี่ย
สามวันสองคืนค่ะ
ท่านต่อไป
หนูชื่อเด็กหญิงกมลวรรณ มีมุกค่ะ
ชื่ออะไรนะ ชื่อกมล กมลมิตรและกมลมุก
กมลวรรณ มีมุก
กมลวัน อยู่อำเภอโพธิ์ทองไหมกัน เป็นพี่น้องกันนะ บวชเรื่องอะไรกมลวัน
แก้บนให้น้องสาวค่ะ
ฮะ
แก้บนให้น้องสาว
ให้น้องสาวให้น้องสาวเป็นอะไร
รถชนและรถคว่ำ
เออน้องสาวรถชนรถคว่ำทั้งคว่ำทั้งชนเลย บวชกี่วันนะ
สามวันค่ะ
อ่า สาธุ